ดังนั้น คุณอยากจะหาคู่หมั้นชั่วคราว ให้แม่คุณล้มเลิกความคิดที่จะบีบคุณแต่งงาน คุณอยากจะหาคนที่เข้ากับคุณได้ด้วย แต่ก็ห้ามมีความรู้สึกต่อกัน เพื่อรับมือกับแม่คุณ ดูเหมือนว่าให้คุณแต่งงาน แต่จริง ๆ แล้วกลับให้คุณทำงานใช่ไหม
ถูกต้องทั้งหมด
เมื่อคืนชีน่าด่าฉันว่าเป็นคนชั่วที่ไร้ยางอาย เปลี่ยนความคิดเร็วขนาดนี้เชียว
ทนายฉินผมคิดว่าคุณพูดถูก ถึงผมจะไม่ค่อยรู้จักคุณมากเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าเป้าหมายการโกหกของคุณทำเพื่อความถูกต้อง ผมจึงคิดว่าวิธีการพลิกแพลงได้
เข้าใจได้ แต่ว่าฉันขอปฏิเสธ
ผมสามารถขยายเวลาหย่าได้ถึง3 เดือน
คุณหยางคะ เงื่อนไขของคุณไม่มีความจริงใจเลย รอคุณคิดดีแล้ว